ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho Channel กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ อย่างที่พวกเรารู้กันเป็นอย่างดีนะครับ ว่าในวันที่ ยี่สิบแปด ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะมีการ rerun ของตัวละครตัวหนึ่งนะครับ ก็คือราชาของเหล่าเซียนแห่งหลีเย่ตำนานราชาแห่งสงครามเมื่อครั้งในอดีต วีรกรรมของเขาคนนี้เนี่ยมีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งหลีเย่ที่แสนยิ่งใหญ่ การผนึกเทพอสูรปีศาจแห่งท้องทะเล การผนึกราชามังกรหิน และการผนึกราชาอสูรในตำนานที่แสนร้ายกาจอย่างชินั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เรื่องราวที่ทางตัวเกมได้เปิดเผยวีรกรรมของราชาเซียนคนนี้ออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากเล็กลาพิสหรือจงลี่ของเรานั่นเองเพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาของจงลี่นะครับในวันนี้ผมจึงได้ทำ อี พี พิเศษนี้ขึ้นมาเพื่อบอกเล่าเรื่องราวทั้งหกเรื่องของจงลี่ที่ทุกคนอาจไม่เคยรู้หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นั่นเองนะครับโอเคมันจะมีอะไรบ้างนั้นก็เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับเรื่องที่หนึ่งจงลี่เป็นหนึ่งใน The Seven รุ่นก่อตั้งและเป็นเทพที่มีอายุมากที่สุดในบรรดาเหล่าอาคอนในทวีปเทรเวตอย่างที่พวกเรารู้กันดีนะครับว่าจงลี่เนี่ยหลังจากที่ได้รับชัยชนะในสงครามเทพเจ้าเขาก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในการก่อตั้งสมาคมเทพเจ้าที่เรารู้จักกันในชื่อ The Seven จากการคาดเดาของผมนะครับจุดมุ่งหมายของสมาคมนี้เนี่ยน่าจะก่อตั้งขึ้นมาเพื่อแสดงถึงความเป็นพันธมิตรและแสดงถึงความปรองดองกันของทั้งเจ็ดประเทศนั่นเองโดยจากข้อมูลที่เปิดเผยนะครับตอนนี้เนี่ยจงลี่มีอายุยาวนานถึง หกพัน กับอีกหนึ่งปีโดยถ้าใครได้ตามไทม์ไลน์แบบแม่นๆเนี่ยครับก็จะต้องรู้นะครับว่าสงครามเทพเจ้านั้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อราวๆ สองพัน กว่าปีก่อนซึ่งหากเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยในตอนที่สงครามเทพเจ้าจงลี่ก็น่าจะมีอายุปาเข้าไปถึง สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พัน ปีประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าจงลี่เนี่ยค่อนข้างเป็นเทพที่มีอายุยืนยาวอย่างมากผมจึงค่อนข้างมีความเชื่อนะครับว่าประวัติความเป็นมาในอดีตของเขาเนี่ยมันน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากกว่าที่เรารู้แน่นอนครับบางทีในอนาคตตัวเกมอาจจะมีการเปิดเผยเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาเพิ่มเติมก็เป็นได้นะครับเรื่องที่สองจงลี่นั้นมีอีกชื่อหนึ่งก็คือมอเร็กซ์หนึ่งในปีศาจทั้งเจ็ดสิบสองของราชาโซโลมอนตามตำนานนะครับได้บอกเอาไว้ว่ามอเร็กซ์เป็นปีศาจผู้รับใช้ราชาโซโลมอนตนที่ ยี่สิบเอ็ด ในแดนนรกเขาเนี่ยปกครองตำแหน่งของประมุขและตำแหน่งเขาแห่งปีศาจและเขาเนี่ยยังเป็นผู้คุมดินแดนทางตอนใต้ของนรกอำนาจของเขานั้นเนี่ยมีมากมายอีกทั้งในกำมือของเขานะครับยังมีกองกำลังทหารแห่งขุมนรกถึง สามสิบ กองทัพซึ่งอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของมอเร็กซ์นั่นเองครับโดยมอเร็กซ์เนี่ยจะปรากฏกายในร่างของกระทิงยักษ์ที่มีใบหน้าเป็นมนุษย์เขาสามารถสอนสั่งนายผู้เรียกหรือว่าราชาโซโลมอนนั่นแหละนะครับให้เรียนรู้แตกฉานในเรื่องเกี่ยวกับหินแร่ธาตุและสมุนไพรต่างๆว่ากันว่าในหมู่ปีศาจกันเองเนี่ยมอเร็กซ์ก็เป็นปีศาจที่ถูกนับถือเป็นอย่างมากเรื่องที่สามมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่าจงลี่เป็นเทพแห่งหินข้อมูลตรงส่วนนี้เนี่ยผมอ้างอิงส่วนหนึ่งมาจาก voice line ของเคอร์ฉิงนะครับโดยเคอร์ฉิงเนี่ยได้พูดถึงจงลี่ประมาณว่าเธอเนี่ยค่อนข้างรู้สึกว่าจงลี่นั้นเนี่ยค่อนข้างมีลักษณะท่าทางและมีลักษณะนิสัยอีกทั้งคำพูดคำจาหรือว่าแบบ มาเป็น sense ของเธอนะครับเธอคิดว่าจงลี่เนี่ยไปคล้ายกับเทพแห่งหินมากจนเกินไปด้วยสาเหตุนี้เองครับเคอฉิงจึงค่อนข้างอารมณ์เสียเมื่อเจอกับจงลี่นั่นเองนะสำหรับใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องหรือข้อมูลประวัติตัวละครของเคอฉิงเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมทำไว้หมดแล้วนะโดยเท่าที่ผมทราบข้อมูลมาเนี่ยดูเหมือนว่าคนที่รู้ว่าจงลี่จะเป็นใครจริงๆเนี่ยก็จะมีเพียงแค่เหล่าเซียนแล้วก็ตัวเรานักเดินทางแล้วก็เหล่าผู้บริหารของฟาทุยนั่นเองนะครับอ้างอิงจากซินยอร่าและชายนะครับที่แบบเหมือนเขาจะรู้ตัวอยู่แล้วนะว่าจงลี่นั้นเนี่ยเป็นเทพแห่งหินนั่นเองบางทีเนี่ยราชินีน้ำแข็งเนี่ยเขาอาจจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของจงลี่ให้กับเหล่าลูกน้องของเขาได้รับรู้ก็เป็นได้นะครับเรื่องที่สี่ภายใต้ชื่อและกลุ่มดาวของเล็กลาพิสหรือจงลี่นั้นเนี่ยล้วนมีความหมายมาจากภาษาละตินข้อมูลตรงข้อสี่นะครับผมจะขอแบ่งออกเป็นย่อยๆสองข้อนะครับหนึ่งจงลี่นั้นมีการเปิดเผยชื่อหรือฉายาอีกชื่อหนึ่งของเขาออกมาเป็นภาษาลาตินว่าวาโกมันโดซึ่งมันจะแปลได้ว่าการเดินทางรอบโลกนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าทางตัวเกมหรือทางผู้พัฒนาเนี่ยจะสื่ออะไรกับชื่อชื่อนี้หรือเปล่าเพราะว่าการเดินทางรอบโลกเนี่ยมันดูไม่เหมือนจงลี่เลยนะครับสองกลุ่มดาวของจงลี่นั้นเนี่ยเป็นกลุ่มดาวในภาษาละตินที่มีชื่อว่า Lex Pris Dei โดยแปลได้ว่า The Stone of God หรือเทพแห่งหินนั่นเองครับตรงนี้ก็ตรงตัวเลยนะคือแบบแปลได้ตรงๆเลยว่า The Stone of God นะ เทพแห่งหินนั่นเองครับก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับถ้าเกิดผมออกเสียงภาษาลาตินผิดใครที่สามารถออกเสียงถูกหรือว่าสะกดถูกเนี่ยก็สามารถบอกผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเรื่องที่ห้าจงลี่เรียกร่างมังกรของตนเองว่า เอ็กซูเวีย ใน quest ระดับพระเจ้าในตอนที่จงลี่นั้นเนี่ยยังไม่เปิดเผยตัวเองมาว่าเขาเนี่ยเป็นราชาแห่งเหล่าเซียนเนี่ยเขาได้เรียกร่างมังกรของตนเองว่า เอ็กซูเวีย นะครับซึ่งเช่นเดิมครับคำคำนี้เนี่ยเป็นภาษาลาตินที่แปลตรงๆแล้วเนี่ยมันจะหมายถึงการลอกคราบนั่นเองนะครับบางทีจงลี่เนี่ยอาจจะบอกหรือว่าบอกใบ้เราเป็นในๆนะครับตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะว่าไอ้เจ้าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของเขาหรือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นแค่ร่างลอกคราบของเทพแห่งหินเพียงเท่านั้นเองเรื่องที่หกจงลี่เป็นชื่อของหนึ่งในแปดเซียนของลัทธิเต๋าในตำนานของเหล่าเซียนของลัทธิเต๋าเนี่ยครับจะมีตำนานเซียนที่เรียกว่า Eight Immortal หรือว่าแปดเซียนหรือที่คนไทยเนี่ยจะเรียกว่าเหล่าโป๊ยเซียนนั่นเองนะครับซึ่งชื่อของหนึ่งในเหล่าเซียนทั้งแปดนั้นเนี่ยจะมีคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าจงลี่ฉวนโดยเขาคนนี้เนี่ยครับเป็นเซียนที่มีความสามารถในการชุบชีวิตให้กับคนตายได้แล้วก็เปลี่ยนหินให้กลายเป็นเงินหรือทองได้นั่นเองโดยลักษณะท่าทางของเขาเนี่ยจะดูเป็นคนที่ใจดีแล้วก็ถือพัดขนาดใหญ่นั่นเองนะครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี พิเศษของจงลี่โดยเรื่องราวเลฟเบื้องหลังของเหล่าโป๊ยเซียนหรือเหล่าเซียนหรือว่า Eight Immortal หรืออะไรก็แล้วแต่ตามที่พวกคุณจะเรียกนะครับผมจะขอหยิบเอาเรื่องราวตรงส่วนนี้เนี่ยไปทำและไปนำเสนอในซีรีส์ของ Behind Game แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครจงลี่เนี่ยผมก็ได้ทำประวัติของเขาไว้แล้วนะมากมายเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยอย่างที่บอกมาเป็น อี พี พิเศษที่ทำออกมาเพื่อที่แบบว่าต้อนรับการกลับมาของตู้จงลี่นั่นเองนะครับโดยถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีส่วนเสริมหรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรเพิ่มเติมกับผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ